โอ้น้ำมันบักแตงโม
แม้แตงโมจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดขึ้นขึ้นลงลงศาลอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือคุณแม่ นางพนิดาสิริยุทธโยธิน ที่ล่าสุดคุณแม่ขึ้นสอนอวังทองหลางลุยแจ้งจับที่ปรึกษากฎหมายของเธอ นายชัยวัฒน์โลมากุล กล่าวหาว่ายักยอกเงินไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท มากกว่าเรื่องเงิน ยังมีความขัดแย้งเรื่องแนวทางคดีด้วย โดยนายชัยวัฒน์ทำสำนวนฟ้องปอกับโรเบิร์ตอย่างรุนแรง กล่าวหาว่ามีการข่มขืนแตงโมก่อนสิ้นลม ซึ่งคุณแม่ดันเซ็นรับรองสำนวนไป โดยไม่อ่านให้ละเอียด เรื่องราวที่ผ่านมาจะเห็นว่าคุณแม่ต้องวนเวียนขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะสาเหตุสำคัญสองอย่างคือ หนึ่ง ความอยากได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของลูกสาว สอง ความหัวอ่อนเชื่อใจคน สุดท้าย คุณแม่ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่คนที่จะมาปั่นกระแสให้ตัวเองทั้งสิ้น พอคุณแม่กลับลำในหน้าที่สุดท้าย ไม่กล้ากล่าวหาคนบนเรือประกอบการฆาตกรรม แต่ทางทีมที่ปรึกษากฎหมายก็ไม่สนใจลูกความลุยฟ้องไป ทั้งที่ไม่มีหลักฐานแน่ชัด จึงทำให้แตกกันอีกรอบ คุณแม่จึงกลับมาพึ่งที่ปรึกษากฎหมายที่ชื่อนายชัยวัฒน์โลมากุล ที่ในครั้งนี้เล่นใหญ่กว่ารัชดาลัยเธียเตอร์มากกว่าเมื่อก่อน นั่นคือในคืนนั้นไม่ใช่เพียงแต่ฆาตกรรมแต่เป็นการขืนใจระดับชีพกันเลยทีเดียว แล้วก็ดันมีเรื่องเงินที่หายไป เข้ามาเป็นชนวนให้แตกกันอย่างรุนแรงทำให้ต้องกลับมาใช้บริการทนายจุกรูอีกเป็นรอบสองฝ่าดงTEENคิดว่าวัฏจักรของแม่แตงโมไม่มีทางจบสิ้นอย่างแน่นอน ตราบใดที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะมีเรื่องวุ่นๆแบบนี้อีกเรื่อยๆ ติดตามข่าวเดิมๆซ้ำซากแบบนี้ต่อได้ที่
เป็นบักพร้าวน้ำหอม